สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวที่เมืองเมืองหนึ่ง ตอนนี้แวะทานข้าวกันอยู่ ที่ร้านอาหารบรรยากาศดีดี เย้ <laughs> ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ ร้านเล็กๆ นั่งที่สวนนะวันนี้อากาศดี ไปชมสวนนี่เขาปลูกต้นไม้เอาปลูกผักด้วย ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม้เหรอ ธรรมชาติมากเลย ทานข้าวกันก่อนเนาะ นี่อาหารเรามาแล้ว อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเสมอบัวใช่ไหม อาหารเดนมาร์กรูปสวยมาก มีดอกไม้ด้วย
แต่แม่ทำวิดีโอของวันนี้
ครับนี่ปลาแซลมอน อันนี้ปลาทอดกับ กุ้ง อันนี้เด็กๆกินเบอร์เกอร์
ใหญ่
<laughs> ใหญ่อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ แล้วก็กินปลา
ออสการ์กินปลาอร่อยไหมครับ
มาก อร่อยมาก
อืม ครับ อ่าบรรยากาศดีดี นี่ที่นี้นะคะ ที่คุณพ่อ เขาเซอร์ไพรส์พาเรามาวันนี้ ตอนนี้เข้าไม่ได้ต้องไปตรวจโควิดก่อน
ฟ้า ฟ้าว่าฉัน
ตรวจ
ฟ้า
ตรวจโควิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป <laughs> ไปเล่นกันต่อ ไม่รู้จะผ่านไหมนะ รออีกสิบห้านาทีดูผลก่อนว่าตรวจโควิดแล้วโอเคไหม นี่ ที่เรามากันนะคะ แผนที่ เป็นเหมือนเหมือน museum นะ มีสวน มี สัตว์ให้ดู มีสนามเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ย ยังคงรอนะคะ รอผล ยังไม่มาเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปเนาะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ได้ผลตรวจแล้วนะคะ เย้ แต่ไม่รู้ลูกๆหายไปไหนกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาตามหาก่อนนะ วิที่นี่เขามีทุ่งทิวลิปให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเนาะ ทุ่งทิวลิปสวยมากเลยอ่ะ น่ารักจัง นี่นะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นพันธุ์อะไร Red Flare นี่ก็จะเป็นพันธุ์ที่เราเห็นบ่อยๆเนาะ ก็มีหลายพันธุ์เลย นี่ยังไม่บานเลยอะ ยังไม่บานดีหลายต้นเลยนะคะ น่าจะได้อีกสัก ใครจะมาก็รีบๆมาแน่ น่าจะบาน บานเยอะ น่าจะอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะ ก็เป็นสวนที่มีดอกทิวลิปนะคะ มารีจัดวางแบบกว้างมาก สวนใหญ่มาก แต่ก็ดอกทิวลิปก็มีเป็น เป็นหย่อมๆมีสีเหลือง สีชมพูตรงนี้ น่ารักมากเลย ยังบานไม่ บานไม่เต็มที่นะเนี่ย ก็ดอกแดฟโฟดิลนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิ น่ารักเนาะ
You're still around,
ตรงนี้ก็มีตึก
faking the shapes of cotton clothes.
ปราสาทนะคะ
I could say it's invasive how you're looking down, staring back through the face of someone else.
ก็มีดอกทิวลิป หลาย เผ่าพันธุ์ สีสวยอ่ะ ตรง นี้ออก สี บานเย็นกับเหลือง
I overthink, overflow, over love. I'm overthrown
นี่นะคะ เข้ามาในตึกเมื่อกี้เป็นโบสถ์
little things
ก็เป็นมิวเซียมด้วยอ่ะ
like childish voice, losing the plot. It's all I know. Happily
อืม รูปวาดสมัยโบราณ
ever after
โอ้ มีชั้นบนด้วย
feels so far from real. My disasters
อืม ผ้าขี้หนู
are coming for me still.
ภาพวาด โบราณ
Where do I go? Where should I run to? How do I know I can still find you? Where do I go? Where do I go?
มีห้องโบราณด้วยอ่ะ บ้านของใครอ่ะเออ
You're saying things, but someone else's lips are moving, rambling
นี่เหมือนที่โรงแรมที่เราไปพักเลยอ่ะ
about how you never get to choose the way ends meet. Even fairy tales are broken, how unsettling.
I overthink, overflow, overlove. I'm overthrown by little things like childish woes, losing the plot. It's all I know.